กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ Goddess Era นะครับก็เป็นเกมมือถือแนว Idle ที่จุดเด่นเมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแวบๆแล้วใช่ไหมครับ นั่นก็คือสาวๆนั่นเองครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยสาวๆดูดีมากครับแต่ว่าจะมาในแบบสไตล์หรือว่าโซนฝรั่งฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้โมเอะแต่ว่าสวยเซ็กซี่หลายคนเลยครับเป็นไง prop นี่จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ เอาล่ะเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมดูด้านล่างก่อนเลยเป็นระบบไฟนะครับที่เป็นรูปดาบควายนั่นแหละนะครับนี่คือจะเป็นส่วนหลักของเกมเลยก็คือส่งตัวละครไปสู้กับบอสนั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้รับ passive income มากขึ้น การจัดทีมก็จะมีลงได้ 5 ตัวละคร แล้วก็จัดธาตุไหนเยอะก็จะได้รับโบนัสธาตุนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็จะมีนี่ด้วยการเปลี่ยน formation นะครับว่าเราจะเอาใครยืนหน้ายืนหลังเผื่อมีแทงเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะมาเป็น formation 2อะไรเงี้ยแทง2ตัวยืนด้านหน้าอะไรเงี้ยเป็นต้นอย่างงี้คือจะปลดล็อกตามเลเวลแล้วก็ด้านขวาบนอันนี้คือจะเป็น skill เสริมนั่นเองครับก็เล่นตามเนื้อเรื่องเดี๋ยวมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มาพร้อมกับมังกรของเรานั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงกันแล้วกันเนาะก็จัดให้เรียบร้อยกดสตาร์สู้ได้เลย ซึ่งอย่างที่บอกว่าเกมนี้เราไม่ต้องดูแอนิเมชันก็ได้นะครับเนี่ยมันสู้ๆอยู่เห็นไหมเราไปกดหน้า home เพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นต่อเลยก็ได้ แล้วก็ เรื่องของการใช้ skill อะไรก็ไม่มีเพราะว่าเป็นแนว idle นะแล้วท่านผู้ชมดูด้านขวา มันมีคูณ2เห็นไหมครับ แล้วก็มี buff buff นี่ก็คือมันคอยดูว่าตอนนี้ในขณะต่อสู้เนี่ยมีใครได้รับ buff หรือ debuff อะไรบ้างเท่านั้นเองนะครับ ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็แค่ปล่อยมันสู้สู้สู้ไปเท่านั้นเอง แน่นอนครับเมื่อชนะเสร็จปั๊บเนี่ยก็ได้รับรางวัลประจำด่านด้วย แล้วก็ทำให้ passive income มากขึ้นด้วย ทีนี้รับรางวัล idle ตรงไหนตรงถ้วยครับนี่นี่นี่ด้านซ้ายตรงนี้แหละพอดีผมกดรับไปก่อนหน้านี้แล้วไง อันนี้ก็เลยดูรางวัลน้อยไปนิดนึงนะครับ มันสามารถสะสมได้สูงสุด 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเร่งความเร็วคือดูด้านซ้ายล่างระบบ race นะครับ อันนี้คือการเร่งความเร็ว 2 ชั่วโมง มันจะฟรีวันละ1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็จะเสียเงินแค่นั้นเอง ในหน้าจอนี้ยังมีสิ่งที่สำคัญอีก 2 อย่างคือระบบ Bounty ไอ้ Bounty นี่คือส่งคนไปหาของนั่นแหละนะครับ ก็อย่าลืมมาส่งด้วยกันละกัน เพราะว่าการจะส่งคนไปหาของได้เนี่ยมันจะมีแต้มด้วยเห็นไหมเห็นแต้มไหมถ้าเกิดว่าแต้มมีเยอะๆก็อย่าลืมมาส่งด้วยแล้วกันไม่งั้นเสียดายแย่เลยนะครับ แล้วก็การจะส่งคนไปหาของเนี่ยต้องทำตาม requirement ด้วยนะครับ มันจะมีบอกอยู่ด้านล่างครับ ต้องเอาธาตุอะไรไปบ้าง หรือกด auto เลยก็ได้ง่ายดีนะครับ แล้วก็กดส่งไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวพอเอาตัวละครมันหาของมาให้เราครบเดี๋ยวมันก็จะมีการแจ้งเตือนก็อย่าลืมมารับด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือตรงนี้ครับ นี่เลยอันนี้สำคัญที่สุดแล้วนะครับ คือจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนั่นเองครับ คือมันจะแจกของด้วยอ่ะ เพราะนั้นก็พยายามทำตามที่เขาบอกกันละกันว่าเขาให้ไปทำอะไรบ้าง ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับให้ดูด้านซ้ายล่างเลยครับจะอยู่ที่ระบบ Adventure นะครับมีอะไรบ้างขอเรียงจากซ้ายไปขวานะครับที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้และเปิดแล้วนะก็จะเห็นว่ามี Dragon Back นะครับอันนี้คือการไต่หอคอยนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาไต่ด้วยกันละกันนะจะได้รับทรัพยากรไปอัปเกรดตัวละครเยอะๆแล้วก็จะมีคำสั่ง Airship ไอ Airship เนี่ยก็คือจะเป็น dungeon ประจำวันนั่นแหละนะครับเอาไว้ลงฟาร์มหาทรัพยากรเช่นช่วงแรกก็จะมีฟาร์มเงินฟาร์มพวก item ไม่ใช้ในการอัปเกรดอะไรเงี้ยแล้วดูด้านล่างเห็นไหมครับมันมีหลายหมวดนะก็อย่าลืมมาส่งตัวละครไปสู้ด้วยกันละกัน เลื่อนมาด้านขวาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเจอระบบ arena นะครับก็คือจะเป็นการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะเป็นสู้กับบอทนะไม่ได้สู้กัน real time นะครับแล้วก็อย่าลืมมาตั้งทีมป้องกันด้วยนะครับเวลาคนมาท้าสู้จะได้เป็นทีมที่ดีที่สุดที่เรามีไงไม่งั้นเดี๋ยวอันดับจะลงรัวๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะสู้กับใครก็กดไปได้เลยนะครับดูพลังตัวเองกับพลังฝั่งตรงข้ามด้วยนะลองดูได้สักคนหนึ่งพลัง 14,000 formation จัดแบบเดียวกันมีปุ่ม skip ด้วยนะครับด้านขวาถ้าเกิดขี้เกียจดูก็ skip ได้เนาะ แต่ในความเป็นจริงเรากดปุ่มอื่นๆเพื่อให้มันออกมาก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องกด skip ก็ได้เนาะเราจะได้แบบว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับก็หลักๆการต่อสู้ก็จะมีเท่านี้ในช่วงที่ท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นนะครับประมาณเลเวล20ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกระปองกันดีกว่านะครับก็ไปรับรางวัลให้หมดก่อนนะครับมันก็จะอยู่ด้านบนด้านซ้ายบนด้านขวาบนเนี่ยเพียบเลยเห็นเป็นจุดแดงๆลองเข้าไปดูนะครับมันจะมีส่วนที่มันเป็นการแจกเงินฟรีแจก cash ฟรีด้วยเมื่อเรารับของครบแล้วดูด้านขวาล่างครับมันจะมีคำสั่ง summon เนาะก็คือการเปิดกระป๋องนั่นเองครับ เข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามี3ตู้นะครับก็คือจะเป็นตู้พรีเมียมอันนี้เปิดได้ 3-5 ดาวนะครับแล้วก็ตู้นี้เป็นตู้ basic ก็จะเปิดได้ 1-5 ดาวแต่ว่าตั๋วผมไม่มีเลยว่ะมีใบเดียวเองอะ แล้วก็จะมีอันนึงคือจะเป็น Friendship Summon อันนี้ก็คือจะต้องมีแต้มเพื่อนก่อนใช่ไหม add เพื่อนกันให้เรียบร้อยก่อนงั้นก็เปิดตู้นี้แหละเดี๋ยวแป๊บนึงสไลด์ไม่ไปโอเคตู้เนี้ย Premium Summon นะฮะอันนี้คือจะเป็นตู้ที่เปิดได้ฟรีนะฮะมีตั๋วแจกครับผม
Are you looking for me?
โอ้ได้ rank S เลยครับ5 ดาวแต่ว่าดู rank ด้วยนะ S ลบนะครับถึงแม้จะ5ดาวก็ตามน่ารักให้อภัยโอ้โห rank A
Oh, what a lively place.
คนนี้สุดยอดไปเลยครับผมอ่ะแอนิเมชันอะไรก็ไม่มีเนาะมีแค่นี้งั้นก็เดี๋ยวเปิดต่อเลยกันแล้วกันนะครับ ดาวทองมาเชียวโอ้โหคนนี้ rank S ครับ
Wow, amazing!
ผม
Must be a perfect place to steal myself.
แหม
From the sky to the ground.
ทำไมต้องเอาอะไรไป ยัดไว้ตรงนั้นด้วยนะไม่เข้าใจจริง
Everything is
Whenever you need.
ๆ อันนี้ก็น่ารัก โอเคตามนี้นะครับแต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกที่3ดาวอ่ะงานดีๆก็มีนะลองดูดิ <laughs> งานดีๆก็มีนะดูดิแต่ว่าเขาไม่มาแนะนำตัวตอนนั้นเอง
Hey you!
โอ้โห
Dream for a drink?
สาวเชียร์เบียร์น่ารักครับคนนี้อ้าวไม่มีสีทองเวรกรรมมีแค่4ดาวไม่เป็นไรครั้งสุดท้ายละ โอ้โห S ธรรมดาไปฮิมอสสวยงามครับ
Farfin Yes, fight away. From the sky to the ground.
นี่ก็สวยงาม
Every
โอ้โหนี่ก็
You wanna be my slave,
สุดยอดไปเลยครับผม
little puppy.
ทีนี้ตั๋วหมดแล้วนะครับสามารถใช้เงิน cash เปิดได้นะ 2,000 cash ก็จัดไปเลยเปิดได้อีก2รอบนะครับมา
From the sky to the ground.
โอ้ ซ้ำไม่เป็นไรโอ้โห อย่าง เค็มอันนี้
Everything is in my hands.
แล้วกด summon ต่อไม่ได้มันถามหาตั๋วตลอดเลยต้องกดโอเคออกไปด้านนอกแล้วก็กด summon เข้ามาใหม่แบบเนี้ย ก็น่าจะเป็น bug อะไรบางอย่างต้องรอ แก้ในอนาคตอ่ะคนนี้ก็ซ้ำเหมือนเดิม
You wanna be my slave. Whenever you need.
ซ้ำเหมือนเดิม โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเปิดกระป๋องครับ ทีนี้เพื่อนเราจะไป add กันตรงไหนก็ให้มาที่ระบบหน้าจอแรกสุดก่อนนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายนะ มันจะมีรูปคน 2 คนอยู่เห็นปะ ข้างๆรูป Discord นั่นแหละ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ก็ add friend ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครที่มาเล่นคนเดียวก็กด add มั่วๆซั่วๆไปเลยก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดมาเล่นกับเพื่อนก็เนี่ยใส่ชื่อเพื่อนไว้ด้านบนค้นหาเรียบร้อย ก็อย่าลืม add กันกันละกัน คือพอเรา add กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีคำสั่งส่งหัวใจหากันเห็นไหมครับ ก็คือ give all นั่นเอง เวลามีคนส่งหัวใจมาก็คือต้องมารับที่ collect prize ตรงนี้นะครับ แค่นั้นแหละจบนะครับ ระบบเพื่อนคำถามต่อมาคือระบบ clan มีไหมมีนะครับ แต่ว่าคือเกมนี้เนี่ยคนที่จะสร้าง clan ได้ต้องเป็น VIP ขั้น 2 ก่อน แล้วก็ต้องใช้ตัวของเงิน cash ด้วย เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ test ให้ดู คือมีระบบกิลแต่กิลเกมนี้มันน้อยเพราะว่าด้วยเงื่อนไขบ้าบอคอแตกแบบนี้แหละนะครับแทนที่จะให้สร้างฟรีอะไรก็ว่ากันไป ก็เดี๋ยวเราไปอัปเกรดตัวละครกันเลยกันแล้วกันนะครับ ด้านล่างครับจะมีคำสั่ง Goddess อยู่นะครับ นี่คือศูนย์รวมตัวละครครับ อัปเกรดใครดีเลือกไม่ถูก อัพน้องคนนี้กันละกันเป็นธาตุมืดด้วยนะครับ ก็อัปเกรดมีอะไรบ้าง อันแรกนี่เลย Quick Equip ใส่อุปกรณ์นะครับ อันนี้แหละทำให้ตัวละครเก่งขึ้นทันที แล้วก็จะมีนี่ด้วย Level Up นะครับ ก็ค่อยๆ Level Up ขึ้นไป เมื่อ 30 แล้วก็ต้องปลด limiter ด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงมีโฆษณาเด้งปิดก่อน ก็คือปลด limiter จะใช้ไอเทมชิ้นนี้ ซึ่งก็จะหาง่ายหน่อยจากการไต่หอคอยนะครับ แล้วก็การปลด limiter เนี่ย status พุ่งด้วย max level ก็พุ่งนะครับ แล้วก็ได้รับตัวของ skill ใหม่ๆด้วยนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมมาอัปเกรดกันละกัน ส่วนตัวไหนที่เราไม่เล่นแล้วครับ มันจะมีคำสั่ง rebirth อยู่นะครับ ก็สามารถขอคืนทรัพยากรได้ครับ วันหนึ่งก็จะฟรีวันละ 3 ครั้งนะครับ ก็ตามนั้นตามนั้น แล้วก็จะมีเรื่องของการเพิ่มดาวด้วย แต่ว่าจะต้องเป็นตัวซ้ำนะครับ อย่างเช่นน้องคนนี้ก็แล้วกันนะ เมื่อกี้เราเปิดได้เยอะใช่ไหมอ่ะมา star up ก็จะเห็นว่านอกจากตัวซ้ำแล้วเนี่ย มันจะใช้ตัวอื่นที่อยู่สายเดียวกันด้วย นั่นหมายความว่าเกมนี้เพิ่มดาวได้ก็จริง แต่ว่ามันเพิ่มยากครับ ก็เอาใจช่วยกันละกัน อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มความเก่งให้ได้คือระบบมังกรครับด้านขวาล่างนะครับสุดเลยนะ ซึ่งมังกรเนี่ยเราจะได้มากขึ้นตามเนื้อเรื่องนะครับ เมื่อเราได้ตัวใหม่ๆมาก็อย่าลืมมากด activate ด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปใส่ skill ด้วยจำได้ไหมตอนที่เราจะลงไปสู้มันมีให้ใส่ skill มังกรด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออย่าลืมมาใส่ให้เรียบร้อยกันละกัน ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็จะอยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างครับ จะมีคำสั่ง Dreamland เห็นไหมครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกนะ ก็ขอพูดถึงอันบนก่อน Palace นะครับ Palace เนี่ยก็คือจะเป็นศูนย์รวมตัวละครที่สามารถเลื่อนดาวได้ปกติเราจะไปคลิกดูทีละตัวก็ได้ใช่ไหมครับ แต่หน้าจอนี้คือเราสามารถดูได้หมดเลยว่าตัวไหนสามารถเลื่อนดาวได้แล้วบ้าง และบางตัวกรอบสีแดงเลยนะ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห อลังการงานสร้างมาก โอ้โห คนนี้สุดยอดไปเลยลูกพี่ นี่ S บวกเป็นไง โอ้ my god โอ้โหดูดีดูดีออกดีกว่า เดี๋ยวคลิปจะบินเอานะฮะ แล้วก็ด้านล่างครับ มันจะมี sacrifice นี่คือการย่อยนั่นเอง เพื่อแบบตัวไหนเราไม่ใช้แล้วอะไรเงี้ยก็ย่อยๆทิ้งไปได้นะครับ เอ้ยแต่อย่าลืมนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเล่นพวก4ดาวอ่ะ มันจะต้องใช้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเป็นวัตถุดิบด้วยนะ อันนี้ก็แล้วแต่กันละกัน ส่วนที่เปิดแล้วนะครับอีกอันหนึงคือ Blacksmith ครับอันนี้คือจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองครับเกมนี้คือของมันซ้ำๆๆกันมาเนี่ยมันสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับก็คือมาที่นี่แหละแล้วกด craft มันจะแจ้งเตือนครับเนี่ยเห็นไหมเป็นจุดแดงๆบอกอยู่เลยว่าเราสามารถเลื่อนขั้นได้ครับก็คือเอาของ rank ต่ำๆหลายๆอันรวมกันก็จะกลายเป็น rank สูงขึ้นนั่นแหละ ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็นหมุนสล็อตนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามีตั๋วก็อย่าลืมมากดนะครับตั๋วพวกนี้ก็ได้จากการเล่นน่ะตามกิจกรรมทั่วไปเดี๋ยวผมรอเก็บไอตัวของตั๋วครบ10ใบก่อนเดี๋ยวมาเปิดทีเดียวครับก็ได้รับของรางวัลกันไปเนาะดาบเทพก็มีอะไรก็มี ส่วนที่อยู่ด้านล่างพวกนี้ก็คือจะเป็นพวกร้านค้าแล้วก็อันนี้คือจะเป็นกระปองเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะได้ตั๋วยากและมันสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยอยากจะเอาธาตุอะไรเห็นไหมมันจะมีให้เลือกนะแต่ตั๋วมันได้ยากนะนี้บอกก่อนแล้วก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนด้วยนะครับก็คือสมมุติว่าผมได้คนนี้มาแล้วผมไม่ชอบเปลี่ยนได้นะก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ย100แต้มนะครับในการเปลี่ยนนะครับคำถามต่อมาคือแล้วมันหามาได้ยังไงคือเกมนี้เวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยขาดของอะไรก็แล้วแต่แต่ที่ item ได้เลยนะมันจะบอกที่มาเห็นไหมครับเช่นไปที่ระบบ Alta สิไปที่ Bounty Bounty คือส่งคนไปหาของใช่ไหมแล้วก็มีขายอยู่ที่ร้านค้าอะไรแบบนี้ครับ ส่วน setting ของเกมนี้ครับก็จะอยู่ที่รูปของตัวละครเราด้านซ้ายบนสุดเลยนะครับก็แตะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเห็นคำสั่ง setting อยู่ตรงนี้เลย เมื่อเราแตะเข้ามาก็จะเห็นว่ามันมีการปรับกราฟิกนะครับว่าจะเป็น HD ไหมส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยสำคัญละครับสำคัญแค่นี้แหละเผื่อแบบใครอยากจะประหยัดแบตก็มาปรับเป็น standard ได้แล้วก็ใครมี item code แบ่งกันนิดนึงครับเรามา redeem ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยน ID เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนภาษาตอนนี้มันก็มีแค่ภาษาอังกฤษกับฝรั่งเศสเนาะ2ภาษาเท่านั้นเองครับ สำหรับเกมนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันสรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งว่าเป็นเกมมือถือแนว idle สาวสาวฝรั่งสวยงามมากครับ